สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเที่ยวทั่วไทยวันนี้ครับพาคุณผู้ชมนั้นไปชมโชว์ระดับ World Class Spectacular Show ครับซึ่งเป็นสุดยอดการแสดงที่วิจิตรและมหัศจรรย์ครับใจกลางกรุงเทพมหานครที่นี่สยามนิรมิตครับ คุณผู้ชมครับสยามนิรมิตถือว่าเป็นโรงละครขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนถนนเทียมร่วมมิตรใกล้กับศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับมีการแสดงพื้นบ้านศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีของไทยในรูปแบบใหม่ครับ ผู้ชมจะตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่และความสมจริงตามจินตนาการที่สร้างสรรค์ด้วยระบบฉากแสงสีเสียงภาพที่สมบูรณ์แบบและทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวครับด้วยนักแสดงกว่าร้อยชีวิตที่ถูกคัดสรรและได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีครับเพื่อถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกอันทรงพลังนะครับผ่านการแสดงนี้ครับ ในขณะเดียวกันครับการแสดงของสยามนิรมิตนั้นมีการสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการนำเสนอโดยอาศัยข้อได้เปรียบทางวัฒนธรรมของประเทศไทยสร้างความงดงามและทรงคุณค่าเพื่อช่วยส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวภายในประเทศโดยให้สยามนิรมิตนั้นเป็นทางเลือกหนึ่งของความบันเทิงสำหรับนักเดินทางหรือนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกครับและสุดท้ายครับยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้กับแหล่งท่องเที่ยวแบบบันเทิงในยามค่ำคืนในรูปแบบและมุมมองใหม่อีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับสถานที่แห่งนี้นะครับนั้นเป็นอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับเรามาร่วมการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีความเป็นสยามประเทศด้วยกันที่นี่ครับสยามนิรมิตกรุงเทพมหานครครับสำหรับวันนี้เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ